รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หากคุณฝันว่าอยากจะมีบ้าน ราคาเป็นล้านไว้อยู่อย่างสบาย อยากมีเงินทองมากพอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเกษตรไทยน่ารู้นะคะ และต่อไปนี้นะคะ ก็จะพบกับมินณัฐวีรนุชกิติพรนะคะ เป็นประจำทุกเช้าวันพุธแบบนี้ เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ เห็นแปลงนาอยู่ข้างหลังมินแบบนี้ แน่นอนว่าเราจะไปพูดคุยกับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงนะคะ ถึงการทำเกษตรกรรมนะคะ ว่าเขามีเทคนิคมีการประสบปัญหาอะไรบ้างนะคะ เราจะไปล้วงเคล็ดลับแล้วก็ถามถึงเทคนิคต่างๆ การแก้ปัญหาว่าเขาใช้เทคนิคอะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมจะต้องได้รับประโยชน์แล้วก็มีเทคนิคดีๆเพื่อนำไปทำการเกษตรกรรมอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรื่องราววันเช้าวันนี้นะคะ จะน่าสนใจยังไง ตามมิ้นไปชมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปที่ไหนดี หันมาทาง
นะคะมิ้นก็อยู่บริเวณแปลงนาในตำบลบางไผ่อำเภอบางมูลนากในจังหวัดพิจิตรนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยืนอยู่กับเกษตรกรท่านหนึ่งนะคะ ชื่อคุณพี่ธวัชชัยนาประสิทธิ์อะไรนะคะนา
นาสกาดนบนิธิครับ
นาสกัดนบนิธินะคะ คุณพี่ก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆ ในการปลูกข้าวให้เราได้ทราบกันนะคะ ก่อนอื่นขอถามเลยค่ะว่าการปลูกข้าวนี้มีพื้นที่เท่าไหร่แล้วก็ลักษณะของการปลูกข้าวคุณพี่เริ่มปลูกข้าวมานานหรือยังคะ
ก็ปลูกมาประมาณห้าปีแล้วครับ
ปลูกเองหรือว่ายังไงคะ
ก็ช่วยแม่เขาทำครับ ก็รอบนี้มาทำเองครับ
พอได้มาทำเองเรารู้สึกว่ามีความแตกต่างจากการช่วยแม่ครั้งครั้งที่ผ่านมายังไงบ้าง
ก็
ช่วยเล่าให้ฟัง
ครั้งก่อนๆก็จะประสบปัญหาเรื่องแมลงเยอะครับ พวกหนอนพวกเพลี้ยครับ
ค่ะ
ทำให้ข้าวแบบ เจริญเติบเติบโตช้าครับ
อืมแล้วลักษณะดินที่นี่อะคะเป็นดินลักษณะยังไงอะคะแล้วก็เหมาะกับการปลูกข้าวหรือเปล่าคะคุณพี่
ก็จะเหมาะครับ จะเป็นดินเหนียวร่วนครับ
เป็นดินหินร่วน
ครับ
มีปัญหาอย่างอื่นอีกไหมคะเกี่ยวกับสภาพของดินนะคะ
ก็จะไม่มีมากอะไรเราถ้าแบบมีปัญหาเยอะๆเราก็จะพักหน้าดิน
อืม
ครับ
แล้วส่วนใหญ่พันธุ์ข้าวที่เรานำมาปลูกอะคะเป็นพันธุ์อะไร
จะเป็นพวก ตระกูลกอขอครับทั้งหมด
แล้ว จากที่เราเคยคุยกันเมื่อกี้ช่วงต้นๆเกี่ยวกับแมลงศัตรูพืชตอนที่มีแมลงศัตรูพืชอะค่ะคุณธวัชชัยมีการกำจัดยังไงบ้างอะคะ
ก็จะใช้ยา ตามร้านทั่วไปฮะยาพวกฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยพวกนี้ครับ
อืม แล้วมันประสบผลสำเร็จไหมอะคะ
ก็ค่อนข้างพอได้แต่ยาตัวนี้มาช่วยก็จะใช้ได้น้อยลงครับ
อืมเพราะอะไรถึงใช้ได้น้อยลงอะคะพี่
พวกแมลงจะไม่รบกวนเท่าไหร่ครับ
แล้วลักษณะของข้าวมันแตกต่างจากเดิมไหมอะคะ
แตกต่างครับเพราะว่าคราวก่อนที่เคยใช้มันต้นจะไม่แตกกอเท่าไหร่ครับ
อือฮึ แล้วตอนนี้คือว่ามันแตกกอดีเหรอคะ
ครับแตกกอดีขึ้นครับเยอะ ขึ้นด้วยครับ
อ๋อแล้วลักษณะลำต้นลักษณะรากมีความแตกต่างจากเดิมมากไหมอะคะ
รากจะยาวครับทำให้การเดินอาหารนี่จะดีครับ
อืม
ทำให้เขียวทนนานครับ
ก็คือมันจะสามารถดูดซึมอาหารได้มากกว่าปกติใช่ไหมคะก็คือส่งผลให้ลำต้นมันมีการแตกพุ่มที่เยอะขึ้น
ครับ ใช่ครับ ครับ
ลักษณะใบก็คือดีดีกว่าเดิมใช่ไหมคะคุณพี่
ครับเขียวตั้งครับ
อืม
แล้วก็การใช้ปุ๋ยเนี่ยจะน้อยลงครับ
ค่ะ น้อยลงประมาณเท่าไหร่อะคะถ้าเกิดเทียบจากเดิม
คราวก่อน จากเคยใช้อยู่ครั้งละประมาณหกถุงตอนนี้ก็ลดเหลืออยู่สามสองแล้วครับ
ก็ถือว่าครึ่งต่อครึ่งเลยใช่ไหมคะอย่างนี้ก็แสดงว่าก็ลดค่าใช้จ่ายจากเดิมเหมือนมากเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อืมแล้วลักษณะการที่เราใช้อ่าปุ๋ยหรือว่าสารปรับสภาพดินเนี่ยค่ะลักษณะของการใช้งานเราใช้ยังไงบ้างอะคะ
ก็ครั้งแรกก็ จะมีผสมกับปุ๋ยครับ
ค่ะ
ผสมกับปุ๋ยหวาน หนึ่งหนึ่งซองจะ เท่ากับหนึ่งไร่ครับจะ
อืมหนึ่งซองใช้ได้หนึ่งไร่เลยใช่ไหมคะ
หวาน ครับ
แล้วความถี่ในการใช้อะคะเยอะไหมคะบ่อยไหมหรือว่ามีการ
ก็จะมี
บริหารจัดการยังไง
สามครั้งครับใส่ผสมกับปุ๋ยครับ แล้วก็จะมีผสมกับ ฉีดยาด้วยครับช่วยกระตุ้นไปเพิ่มอีก
อืมก็คืออันนี้ต่อเดือนหรือว่ายังไงคะคุณพี่
ครับ
หรือว่า
ก็เป็นครั้งครับ ช่วงประมาณครั้งแรกก็จะอยู่ประมาณยี่สิบวัน
อือฮึ
ครั้งที่สองก็จะสี่สิบห้าวัน
อ๋อก็คือมีการแบ่งระยะออกไปใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อันนี้คือพื้นที่ทำนาจำนวนกี่ไร่อะคะคุณพี่
อันนี้ เต็มสิบไร่ครับ
อ๋อคือทำสิบเต็มสิบไร่เลย
สนับสนุนรายการโดยสารปรับสภาพดินบานเย็น ดีเบลม ดีคอนแทค ดีเทน โกเรจินดี
หากคุณฝันว่าอยากจะมีบ้าน
โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัด
ราคาเป็นล้าน อยู่อย่างสบาย อยากมีเงินทองมากพอ เพียงพอให้ใช้จ่ายไม่ต้องวุ่นวายกังวลเหมือนวันนี้ หากคุณฝันว่าอยากมีรถยนต์ ขับบนถนนคนมองว่าดูดี อยากจะท่องเที่ยวไป
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้คุณพี่ธวัชชัยก็กำลังจะดึงต้นข้าวนะคะ
มากมายในทุกที่
เพื่อที่จะมาให้เราดูว่าลักษณะรากขาวรากยาวนี่มันมีลักษณะยังไงคะคุณพี่คะเดี๋ยวเชิญข้างบนเลยค่ะให้มินช่วยไหมคะ
ครับ <laughs> ครับ
ไม่ต้องลากมินลงไปนะคะ <laughs> อ่ะค่ะ ช่วยอธิบายให้ฟังนิดนึงว่าลักษณะของรากที่บอกว่ามันรากขาวรากยาวมันเป็นยังไงบ้าง ดียังไง
รากขาวก็จะเป็นรากแบบนี้ครับที่ราก มันทำให้เดินกอดีครับ
อืม
ถ้า รากยาวมันก็จะยาวมาเพิ่มครับเริ่มแตกไปเรื่อยๆครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
ปกติถ้าเราไม่ใช้แล้วลักษณะรากมันจะไม่ใช่แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับรากก็สั้นครับอยู่แค่ช่วงประมาณนี้เองครับ
ก็คือมันก็จะประมาณแค่รอบๆนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อแล้วลักษณะของสีรากที่เราถ้าเราไม่ได้ใช้ปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ไหมคะคุณพี่
รากจะออก แดงๆครับผมไม่ค่อยแตกกอเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ลักษณะของการแตกกอก็ถือว่ามันเยอะขึ้นด้วยไหมคะ
ครับ เยอะขึ้นครับจากปักไปประมาณสามสามกอนี่ก็เป็นสิบกว่ากอครับ
อืม อ๋อค่ะ แล้วเรื่องผลผลิตเรายังไม่ได้พูดถึงผลผลิตกันเลยคุณพี่ผลผลิตดีไหมคะ
ครับ
ตอนก่อนที่ยังไม่ได้ใช้สารปรับสภาพดิน ผลผลิตเป็นยังไงบ้าง
ครั้งแรกที่เริ่มมาใช้ก็จะได้อยู่ประมาณหกสิบห้าถังต่อไร่ครับ
ต่อไร่
ครั้งที่ครับผมมารอบสองก็จะได้อยู่ประมาณร้อยสิบถังครับ
อืม
ครับผม
แล้วพอเราใช้อันนี้ไอ้ร้อยร้อยสิบถังนี่คือใช้สารปรับสภาพดินแล้วใช่ไหมคะคุณพี่ใช้มากี่รอบแล้วอะคะ
จะดีขึ้นเยอะครับ ครับผมนี่เริ่ม นี้รอบที่สองครับผม
อ๋อ คือรอบแรกประมาณหนึ่งร้อยสิบ
ครับ
แล้วรอบนี้คาดว่าจะประมาณเท่าไหร่
ก็น่าจะ เอ่อน่าจะได้สักร้อยยี่สิบถังครับผม
อ๋อ ถือว่าพอใจไหมคะ
ครับพอใช้มากครับทำให้ข้าวได้เยอะกว่าเดิมครับ
อือฮึ อืม โอเคค่ะเอ่อสุดท้ายนี้ขอให้คุณพี่ฝากถึงเกษตรกรทางบ้านที่ชมอยู่ว่าเอ่อการใช้สารปรับสภาพดินหรือการทำเกษตรกรเนี่ยเรามีเคล็ดลับวิธีอะไรฝากต่อพี่น้องเกษตรกรทางบ้านบ้างคะ
ก็อยาก ให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนมา ลองใช้ banyen ปรับสภาพปรับสภาพดิน
ค่ะ เพราะว่าลักษณะของรากนี่แน่นอนว่าขาวและยาว
ครับ
สามารถดูดซึมสารอาหารได้เยอะแน่นอนใช่ไหมคะ แล้วต้นข้าว
ใช่
ห้าสิบเอ็ด วันเนี่ยได้ขนาดนี้ถือว่าเกษตรกรหลายท่านคงจะพอใจมากๆเลยใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่ธวัชชัยมากๆเลยนะคะ ที่มาแนะนำแล้วก็ให้เกร็ดความรู้ต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม รวมทั้งตัวมินเองด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ